จ้ะพี่น้องนี่ก้อยกุ้งเต้นนะจ๊ะนี่ นี่พี่น้องก้อยกุ้งสด เฮาจะขนจากจุดนี้ ไปไว้จุดตรงที่น้องไอจีขนก้อนหินก้อนหยังออกอะจ้ะเพราะว่าตรงนี้อ่ะ มันเป็นที่นั่งพักผ่อนยามเว้นนะจ๊ะยามแดดร้อนเฮาก็มานั่งตรงนี้มันจะร่มเย็นดีพี่น้อง ค่ะไอจีทำอะไรคะ
ทำทำ
ขนขนอิฐ
ทำกี่
บอกก่อนน้องไอจีน้องไอจีทำอะไรคะ
เนาะ
ขนหิน
หงหิง
ช่วยยายค่ะ
ฮ่าฮ่า
บอกดีๆก่อนช่วยยายค่ะหันมา
ฮ่า
ช่วยยายค่ะไปขนไปลูกไปขนไป มาคนมาอู้ยเก่งจังเลยพี่น้องเออมันก้อนใหญ่ลูกเอามาไม่ได้ มา
เอาก้อนเล็กๆเนี่ย
สวัสดีค่ะมื้อนี้บ้านสวนแม่หล่ำกับน้องไอจีนะจ๊ะไอ มาไล่เก็บก้อนอิฐที่เฮาเฮ็ดเป็นแต่ก่อนเฮาเฮ็ดเป็นตรงนี้เป็นอ่า เป็นเขาเอิ้นเป็นสวนหย่อมสวนหย่อมดอกคุณนายตื่นสายนะจ๊ะ ปีนี้บ่ได้ปลูกเพิ่นพี่น้องก็เลยสิเอาอิฐออกแล้วก็สิพังตรงที่เฮาเฮ็ดเป็นแปลงๆไว้นะจ๊ะ เพื่อเฮาสิขนย้ายต้นไทรเกาหลีมาไว้ตรงนี้นะจ๊ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ใต้ต้นหม้องที่เฮานั่งเล่นนะพี่น้อง
พยายามดูเจ็บ
มันเป็นไรลูกหนูเจ็บหนูก็เป่า เฮาไว้ตรงนั้นมันเป็นที่หม้องนั่งเล่นนั่งพักผ่อนใต้ห่มใต้ห่มจามจุรีหรือห่มสำสาพี่น้อง มันเกะกะเฮาก็เลยสิขนย้ายมาไว้ตรงนี้จ้ะนี่ตรงที่เฮากำลังตัดหญ้าเฮากำลังขนหินออกนี่จ้ะพี่น้องกับน้องไอจีกับตาตานี่จ้ะ ละบ้านสวนแม่หล่ำเลยสิพามาพาหลานน้อยมาเฮ็ดตรงนี้จ้ะพี่น้องเบิ่งหลานข่อย น้องไอจีไอพีออกัสเพิ่น อยู่ทั้งบ้านจ้ะ เบิ่งทีวีทั้งบ้าน ตื่นแต่เช้าเลยหลานทั้งสองคนแต่น้องไอจีเพิ่นสิลงมาก่อน เบิ่งน้องไอจีพี่น้อง เก่งจังเลย มาช่วยกันขนเลย นี่แหละจ้ะเฮาสิเอาตาก ไอ้เฮาเพาะซ้ำต้นไทรเกาหลีนะจ้ะไทรเกาหลีนี่บอนบอนไทรเกาหลีนะจ้ะเฮาจะขนจากจุดนี้ ไปไว้จุดตรงที่น้องไอจีขนก้อนหินก้อนหยังออกอะจ้ะเพราะว่าตรงนี้อ่ะ มันเป็นที่นั่งพักผ่อน ยามเว้นนะจ๊ะยามแดดร้อนเฮาก็มานั่งตรงนี้มันจะร่มเย็นดีพี่น้องแต่ต้นไม้ต้นเกาหลีต้นไทรเกาหลีเฮาอยู่ตรงเนี้ยมันจะเกะกะพี่น้องสถานที่มันจะแคบ เฮาก็เลยสิโยกย้ายขนเพิ่นไปไว้ตรงใหม่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเฮ็ดตรงนั้นเสร็จแล้วเฮาจังจะค่อยขนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อ่ะตอนนี้เฮาไปเก็บตรงหินตรงนั้นให้มันเสร็จกันจ้ะ หนูทำอะไรคะ น้องไอจีทำอะไร
ทำทำหิน
ทำอะไรนะ
ทำ
เรียงเอียด สวยไหมล่ะ
โคพี่แจ๊คมันมาแล้วเนี่ย
เหนือพี่กัดมาแล้วเหรอ เรียกพี่กัดสิ
พี่แจ๊ค
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย
มาช่วยเรียงหินหน่อย
เฮ้ยพี่แจ๊ค อ่ะ
กัดเป็นไร
พี่แจ๊คเป็นอะไร
มาช่วยขนหินหน่อย บอกเรียกดังๆ
พี่แจ๊ค พี่
อันจ้ะเมื่อนี้บ้านสวนแม่หล่ำจะพาก้อยกุ้งจ้ะพี่น้อง กุ้งสดๆเห็นไหมพี่น้อง พี่น้องนี่บ้านนี่เหลือกมาแล้วนะ สดๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเลือกเดี๋ยวไอ้เลือกกุ้งเลือกขี้ฝอยไปหนอกกันนะจ้ะเดี๋ยวจะไปก้อยกินน้ำกันพี่น้อง นี่ขัวกุ้งจ้ะนี่พี่น้อง กุ้งมันได้หลายเลยแบ่งไอ้ส่วนหนึ่งเอามาขัวนะจ้ะ ขัวใส่ผักอีตูหอมๆพี่น้อง อีกส่วนหนึ่งก็สิก้อยก้อยเต้นเนาะค่ะก้อยกุ้งเต้นพี่น้อง อันนี้เขาขัวมันสุกกัน เหลืองว่าพี่น้องเด้อมากินน้ำบาดสวนแม่หล่ำเด้อพี่น้องเด้อกุ้งสดๆกุ้งฝอยเฮาเลยจ้ะ อะไรคะน้องอะไรลูก
น้องไม่ยอมไม่ยอมมาอะไรอ่ะ
มาจ้ะพี่น้อง เอา ไอ้สะระแหน่ต้นนะจ้ะเขาเอิ้นสะระแหน่ต้นพี่น้องเก็บไปใส่ก้อยกุ้งพี่น้อง เก็บใหม่ๆจากสวน ใบขิงมาใส่ดอกมั้งเนาะ นี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปล้างกันจ้ะ หอมที่เก็บมาจะล้างกันพี่น้อง สะระแหน่ต้นทำการล้างกันนะพี่น้องเด้อ นี่ผักนาวอันนี้สะระแหน่ต้นเจ้าของในสวนทั้งนั้นพี่น้อง อันนี้ก็ผักหอมเปรย์พี่น้องเก็บมา ได้สวนน้ำกัน บักนาวก็ได้สวนหลังบ้าน อุปกรณ์มีอะไรมั่งเดี๋ยวเตรียมเครื่องกันได้จ้า ผงนัว พริกป่นข้าวคั่วน้ำปลาพี่น้อง เครื่องปรุงเฮาเดี๋ยวเฮาสิเอาเครื่องลงในนี่เลยเด้อจ้ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่น้องเอาเตรียมเครื่องมันครบก่อน มาจ้ะเตรียมเครื่องกันพี่น้อง พริกป่นนะคะพริกป่นลงไป ก้อยกุ้งเต้นพี่น้อง อันนี้บ้านสวนแม่หล่ำจะพากินก้อยกุ้งเต้น สดๆใหม่ๆเต้นดงแดงดงแดงเลย ตอนนี้เฮากำลังหาเก็บ เก็บไปผักมากินกับก้อย อันนี้หอมนะจ๊ะหั่นหอม ใส่มีดดีกว่าพี่น้อง ใส่กรรไกรนี่แหละ หนีบลงหนีบลงเลย อะไร ยายทำกับข้าวอยู่
มีอยู่ไหนอ่ะ
ที่เขาครัวจ้ะ
มีอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปไว้ไหนล่ะ ยายทำกับข้าวอยู่อย่ากวนอย่ากวน
หนูอยากกินมาม่า
ไปอีกแล้ว กินได้ทุกวันนะผงนัวจ้ะผงนัว นี่ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
หนูอยาก มาม่า
อันนี้สะระแหน่ต้นพี่น้อง โอ้ยข่อยนั่นแต่ก็จะร้านข่อยหลายข่อยก็ลืมหมดซื้อผัก น้ำปลาลงไปพี่น้อง
หนูอยากกินมาม่า
ตามด้วยบักนาว
หนูอยากกินมาม่า
จ้ะพี่น้อง นี่ก้อยกุ้งเต้นนะจ๊ะนี่ เห็นไหมเห็นไหม ก้อยกุ้งเต้นพี่น้องเดี๋ยว
อืม
โคเลโคเลโคเล สวัสดีค่ะกัน
โอเค
ทำมือสวยๆสวัสดีค่ะสวยๆมากินมากินคั่วกุ้ง
อยากให้ค่ะ ทิ้งข้าวปุ้น
กับไอจีนะคะ
จีจีค่ะ
อาหยิบกินสิลูกกินโชว์สิ แซ่บปะ แซ่บนะพี่น้องนี่ อันนี้ อันนี้ก้อยกุ้งนะจ๊ะ มีผักสดเฮาผักอีเลิศ ผักอีเลิศแล้วก็ยอดไอ้ยอดผักไส้พี่น้อง อันนี้ขัวกุ้งนี่ร้านน้อยเขากำลังหยิบกินอยู่พี่น้อง เห็นปะ ร้านน้อยเขาหยิบกินอยู่ น้องไอจีกำลังกินคั่วกุ้งนะคะ กินข้าวก้อยกุ้งน้ำมันสวนแม่หล่ำนะจ๊ะ
นะ
เดี๋ยวพี่น้องก้อยกุ้งสด ผักอีเลิศ
อะไรครับ
ก้อยกุ้งลูก มา ก้อยกุ้งสด นี่คั่วกุ้งแล้วยัง อย่าเอาคำใหญ่สิลูกกินดีๆกินดีกินดีๆพอแล้ว กินเร็วๆกินโชว์ ใส่บักกอกให้แซ่บนะพี่น้องไม่มีบักกอกใส่บักนาว อืมคั่วกุ้งจ้ะ มันกินทิ้งทั่วทิ้งไม่รู้ หนังแซ่บพี่น้อง กุ้งสดๆเนี่ยมันแซ่บเลยจ้ะ อืมไม่เอาแล้วยังข้าวอยู่
อืม
สำหรับคลิปสวนบ้านหล่ำเอ้ยสำ <laughs> สำหรับคลิปสำหรับคลิปสวนอันบ้านสวนแม่หล่ำมื้อนี้ ก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะจังใดก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้บ้านสวนแม่หล่ำนี่เด้อจ้ะเด้อสิได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปออกมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะไอจีสวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยวเจอคลิปใหม่ค่ะ
ก้า
บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายเดี๋ยวเจอคลิปใหม่จ้า ฝากกินข้าวพี่น้องสิไปเฮ็ดแนวอื่นจ้า